เอาใหญ่เลย
โอเคสวัสดีตอนบ่ายพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เรามาถึงกิจกรรมที่ 4 แล้วก็คือเป็นกิจกรรมการพับจรวด นักเรียนทุกคนก็คงเคยพับจรวดมาก่อนไหมคะ ที่บ้านเคยเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ เคยเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวคุณครูให้ทุกคนเนี่ยลองพับจรวดให้คุณครูดูนะ เดี๋ยวคุณครูจะไปตรวจตามกลุ่มนะคะว่า ให้พับเหมือนกันนะในกลุ่มต้องพับเหมือนเพื่อนนะ ให้เพื่อนเนี่ยสอนนะ แจกกระดาษหน่อยค่ะอาจารย์ A4 พับจรวดขึ้นมาเลยนะคะ ตามวิธีที่บ้านสอนก็ได้ที่พ่อแม่หรือว่าที่เราคิดได้ในตอนนี้ก็ได้นะ พับเลยแล้วเพื่อนๆต้องพับตามนะ
ต้องพับให้เหมือนกันไหมคะครูแอม
ในกลุ่มเหมือนกันเพื่อความสามัคคี
ค่ะในกลุ่มเหมือนกันลองพับจรวดให้เหมือนกัน ทั้งกลุ่มดูก่อนนะคะ แบบที่เราเคยทำ ต้องคุยกันนะ
ถ้าใครเสร็จแล้วลองล่อนดูในกลุ่มนะ ไม่ต้องล่อนมาดูนะคะ ว่ามันไปได้จริงไหม มันใช้งานได้หรือเปล่านะคะ ครูแอบดูนะว่าแต่ละบ้านแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาพับกันยังไงบ้างนะคะ กลุ่มหนึ่งเรียบร้อยนะคะ กลุ่มสองค่ะ กลุ่มสาม เรียบร้อยค่ะ กลุ่มสี่ เรียบร้อยนะ กลุ่มห้าก็เรียบร้อยนะคะ ครูไปแอบดู บางคนก็แบบ advance เข้าใจกันมาแล้ว บางคนก็ เพิ่งทำทีนี้คือถามว่าทำไมครูให้มาพับจรวดทำไม นะคะ ก็คืออยากจะให้ลองคิดดูว่า เราเคยทำกิจกรรมอะไรมาบ้างนะคะ อยู่ที่บ้านเราเคยทำกิจกรรมอะไรบ้าง โยนมาที่โรงเรียนแล้วต้องการให้แต่ละกลุ่มเนี่ยนะคะ มีการสื่อสารกันและกันนะคะ ว่าเป็นลำดับขั้นตอนในการทำยังไง นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณครูอยากให้ เพื่อนกลุ่มนี้พับจรวดเหมือนกับกลุ่มนี้ จะพับได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ หรือว่ากลุ่มโน้นอยากจะพับเหมือนกลุ่มนี้ก็ไม่ได้ เราจะทำยังไงให้มันมีลักษณะเป็นขั้นเป็นตอน เป็นการแก้ปัญหาในลักษณะที่เป็นสากลทุกกลุ่มเนี่ยสามารถทำได้เหมือนกันหมดในแบบเดียวกัน นะคะเหมือนกับคุณครูเหมือนกับเวลา การทำงานอะไรที่มันเป็นแบบ ซ้ำๆแบบเดิมๆเหมือนที่เราเรียนกันเมื่อเช้าเนี่ยเราอยากให้เขาทำเหมือนกับเราเราจะทำยังไงดีคะ คุณบางคนบางกลุ่มคุยละ นะคะเราก็ต้องแสดงแผนภาพที่เป็นลักษณะเป็นขั้นตอนที่สามารถพับได้เหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวคุณครูให้ เปิดดูบนนะคะก็จะแสดงเป็นแผนภาพแล้วก็เป็นสัญลักษณ์นะคะถ้าเกิดว่าเราพับแบบนี้เราก็จะต้องได้จรวดมาเหมือนกันแน่นอนคุณครูเห็นแล้วแหละว่าบางคนนะคะพับด้วยวิธีนี้แหละแต่บางคนเราก็พับง่ายๆแล้วแต่เรานะคะแต่ถ้าเราต้องการงานที่แก้ปัญหาใดแก้ปัญหาหนึ่งต้องการให้ได้ออกมาเป็นรูปแบบเดียวกันนะคะเราก็ต้องสร้างภาพและสัญลักษณ์ออกมานะคะในลักษณะเหล่านี้ให้ทุกคนลอง พับตามให้กระดาษแผ่นใหม่ค่ะ กระดาษแผ่นใหม่นะคุณครูแจกกระดาษแผ่นใหม่เนาะ กิจกรรมที่เราสอนเนี่ยพอเราให้เด็กเขาได้เริ่มพับจรวดไปละตามที่เขาต้องการแต่คุณครูต้องการให้เป็นแบบเหมือนกันวิธีการต่อไปก็คือเราก็อาจจะบอกเด็กว่าพับดังต่อไปนี้ค่ะเราก็สาธิตพับให้เด็กดูด้วยก็ได้และให้เด็กทำตาม นะคะ อุ๊ยสาธิตพับนิดนึงขั้นตอนแรกสมมติคุณครูบอกขั้นตอนแรก พับกลาง ต่อไป พับ ขั้นที่สองพับหัวจั่วลงมาเป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมคะ หนึ่งข้างแล้วก็พับข้างขวาอีกหนึ่งข้าง พับหนึ่งก่อน โอเคพับอีกหนึ่งข้าง ต่อไปพับอีกหนึ่งข้างลงมาค่ะคุณครูคะโอเค เราจะได้เป็น จั่วสามเหลี่ยมด้านบนเห็นไหมคะ จากนั้นเราก็พับลงมาอีกครึ่งหนึ่งนี่ก็คือฟังบรรยายครูบอกไปเด็กทำตามไปนะคะ พับลงมาอีกค่ะให้เห็น อีกนิดนึงค่ะ โอเคนะคะ ขอโทษนะคะ ค่ะ แนวอีกแนวหนึ่งค่ะ แนวตั้งอีกแนวหนึ่งค่ะ คุณครูตั้ง โอเค แล้วเราก็พับสามเหลี่ยมลงทางด้านซ้ายนะคะแล้วก็พับด้านขวา นี่คือเป็นการบรรยายของครูเนาะ จากนั้นเราจะเห็นสามเหลี่ยมเล็กๆอยู่ด้านล่างเราก็พับขึ้นไป เป็นสามเหลี่ยมเล็ก ซ้อนกับสามเหลี่ยมใหญ่ถูกไหมคะ พับสามเหลี่ยมเล็กซ้อนกับสามเหลี่ยมใหญ่ จากนั้น เราก็พับครึ่ง สามเหลี่ยมเล็กไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> นิดเดียวมากๆนะคะแล้วเราก็พับปีกลง บางคนเสร็จแล้วนี่คือเราก็จะฟังบรรยายไป เราก็ได้เหมือนกันแต่นักเรียนบางคนก็ทำทันไหม ทันบางคนทันไม่ทันก็มีไม่ทันฟังคุณครูอ่ะจะทำยังไงไม่ลืมไม่ลืมถ้าคุณครูไม่อยู่ก็ทำไม่ได้ถ้าไม่มีคนบอกก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเรามีภาพปุ๊บ คุณครูไม่อยู่วันหลังเราอยากทำเราทำได้ไหมคะ ทำได้เป็นภาพแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ออกมานั่นเอง โอเค อันนี้ก็จะเป็นการสาธิต วิธีการที่เราจะสอนข้างในทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้ เรียบร้อยไหมคะ เสร็จทุกคนอาชูจรวดขึ้นมาค่ะ สองข้างเลยนะคะ ติดปลั๊กอีกแล้ว กลุ่ม4งานเรียบร้อยรอหัวใจนิดนึงนะคะ ทุกคนนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวต่อไปครูจะให้งานเป็นการพับแบบใหม่พับแบบนี้มันง่ายเราเคยใช้มาแล้วล่ะแต่ครูจะให้มีการพับ3แบบ นะคะแจกแต่ละกลุ่มเลยนะคะ ชุดละกลุ่มนะคะมี3แบบจะให้พับ ช่วยกันพับนะคะ ต่างคนต่างพับดีกว่าพับรวมกันแล้วเดี๋ยวจะให้มาทำเป็นเรื่องราวดีกว่าเพราะว่ามันมีภาพอะไรบ้างเอ่ยปลาวาฬมีเสื้อ แล้วก็มี ถ้วยแก้วน้ำนั่นเอง3อย่างแต่ละคนพับนะคะกระดาษที่มีเราอย่าทิ้งข้างล่างนะเราเก็บเอาไว้ให้เรียบร้อยเนาะ
ปลาวาฬ มีเสื้อแล้วก็มี พับตามนี้เลยค่ะ อ๋อขอกระดาษเพิ่มได้ค่ะ
กระดาษเพิ่มช่วยแจกด้วยค่ะและอย่าลืมหัวใจเวลางานจรวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะครูปุ๊ก พับนะคะ ตอนนี้เรามีแบบแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องพับได้ตามแบบนะคะพอเสร็จปุ๊บเราก็สร้างเรื่องราวขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะให้มานำเสนอนะคะ
กระดาษมันต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสถูกไหมครับอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าถ้าเป็นจัตุรัสก่อนครับครึ่ง ฉีก ฉีกนะผมไม่ได้ฉีก ได้เลยครับ
คุณครูค่ะขอให้เป็นปลาวาฬนะคะ ปลากระพงไม่เอานะคะครูคะ
ส่วนตานี่เราต้องแต่งเพิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณครู
ตาแต่งเพิ่มนะคะไม่มีพับให้เป็นลูกตานะคะ
สีพอเนาะ
แบบ
สั้น
แต่ถ้าแบบยาว แบบยาวจะได้ตัวใหญ่ไง
ใช่แบบยาวได้ตัว
แต่ถ้าแบบขวางจะได้ตัวเล็ก
ขวางแล้วขวาง
แบบขวาง
กลุ่มไหนนะคะที่ทำครบทั้งหมดแล้วทุกคนคือทำคนละ3ชิ้นแล้วให้วางเรียงไว้นะคะแล้วก็ได้รับหัวใจจากครูปุ๊กค่ะ เสร็จหรือยังนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะก็จะเป็นการฝึกให้เด็กนะคะมีการวางแผนคิดเป็นลำดับขั้นตอนนะคะโดยมีภาพและสัญลักษณ์นะคะเป็นตัวประกอบนะคะก่อนที่เราจะสรุปการทำงานนะคะเราก็จะให้คุณครูนะคะนักเรียนแต่ละคนในแต่ละกลุ่มและแต่ละบ้านเนี่ยนะคะ ช่วยเสนอความคิดนิดนึงว่าถ้าเราจะนำไปปรับใช้ในโรงเรียนของเราในชั้นเรียนของเราเนี่ยเราจะนำการพับกระดาษเนี่ยนะคะไปปรับใช้อย่างไรในวิชา coding ของเราอะค่ะ โอเคกลุ่มไหนเสนอตัวอะ ยกมือ ไม่มีเลยอะ หัวใจไม่มีความหมายค่ะกลุ่ม4ค่ะ กลุ่ม4ค่ะ จะนำไปปรับใช้ในชั้นเรียนของเรายังไงบ้างค่ะ
เอาหัวใจครูขอหัวใจค่ะครู
ค่ะชื่อรัฐค่ะโรงเรียนสายสิทธิวิทยาลัยค่ะ ถ้าไปปรับใช้ในโรงเรียนของเราก็
เราลองฟังกลุ่มเพื่อนนะคะดูว่าเขาจะไปปรับใช้ในห้องเรียนอย่างไรนะคะ
ถ้าที่เคยสอนนะคะอย่างเช่นที่ว่า สอนทำปั๊บเลยนะคะจะมี รูปภาพแล้วก็ มีลูกศรที่ว่าเป็น ลำดับขั้นตอนตั้งโจทย์ให้เขาแล้วก็ให้เขาไป สมมุติ มีป้ายแผ่นโปรแกรม Unplug ตั้งโจทย์ว่าจะให้กระต่ายตัวเนี้ยเดินไป หาเต่าที่ ในป่าก็จะมีแผ่นลูกศรซ้ายขวาเดินหน้าถ้าอย่างอันนี้ก็ คล้ายๆกันนะคะก็เหมือนกับว่า บอกเด็กว่าอย่างที่อาจารย์ให้พับจรวดเมื่อกี้ มันเหมือนกับการเป็นการแสดงลำดับขั้นตอนถ้าเกิดเขาทำผิด ก็ให้เขาถ้าเกิดเขาไปเจอทางตันไปไม่ได้ก็ให้เขาแบบช่วยกันคิดว่า จะไปทางไหนให้รอดแล้วสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเด็กเขา เดินทางใช้ลูกศรจำนวนที่มันเยอะไป ก็จะแนะนำว่า เด็กๆลองคิดดูซิว่ามันมีทางที่แบบว่า ใช้คำสั่งให้น้อยลงกว่านี้หน่อยได้ไหมอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ พอดีว่าอันนี้ก็เลยไปนึกถึง ตอนที่เคยสอนด้วย
ค่ะพอดีว่าอาจารย์นะเขาก็มี ประสบการณ์ในการสอนมาบ้างแล้วนะคะ
อาจารย์
ก็เลยจะ แต่อันนี้ก็คือหมายความว่าเราให้ดูสัญลักษณ์และวางแผนร่วมกันนะคะแล้วก็
ให้ข้อคิดเห็น ในที่เยอะ
เริ่มจาก1 2 3 4แล้วคือให้แต่ละคนในกลุ่มเนี่ยมีการสื่อสารเพื่อที่จะสามารถที่จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆของเด็กได้อะค่ะให้สามารถทำและออกมาเป็นชิ้นงาน ส่วนกิจกรรมที่อาจารย์จะพูดต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีการที่เราลองฝึกให้มากขึ้นเพราะตอนนี้คือให้เรารู้ว่าเริ่มจากตรงไหนไปตรงไหนและมีการสื่อสารกันในกลุ่มนะโอเคต่อไปกลุ่ม5ค่ะ คิดว่ากิจกรรมจะนำไปปรับใช้ในชั้นเรียนยังไงบ้าง
เท่าที่มองเห็นเนี่ยนะคะมันน่าจะเอาไปปรับใช้ในเชิง กระบวนการคิดแล้วก็ design thinking ที่บอกนะคะในเรื่องของศิลปะในเรื่องของการออกแบบในเรื่องของการคิดคำนวณ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมในเรื่องของคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์แล้วก็ pattern ที่อาจารย์ให้รูปแบบมาเมื่อกี้ถ้าเผื่อมี pattern นี่เรากะแล้วดูว่ามันจะโอเคค่อนข้างที่จะไปได้ไวแต่ถ้าเอาให้ออกไอเดียเองเนี่ยค่ะเราอาจจะต้องมาแกะๆแงะๆแต่ว่าไอ้เจ้านั่นมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้ขั้นตอน โดย myself อะค่ะโดยเราเองแล้วก็อาจจะได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมา อาจจะนึกไปถึงว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันโผล่มาได้ยังไงอาจจะได้ตัวใหม่ๆที่เรียนให้ทราบอะนะคะก็น่าจะเอาไปใช้ได้ทั้งหลายเรื่องนะคะทั้งเรื่องของการเดาทั้งเรื่องของการ ตั้งจุดมุ่งหมายจุดประสงค์อะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
ค่ะอย่างกลุ่ม5ก็คือว่านะคะ เราสามารถไปปรับใช้ในหลายเรื่องนะคะเกี่ยวกับเรื่องรูปทรงเห็นไหมคะรูปทรงเราสามารถเด็กสามารถพับตามทำตามได้เป็นรูปทรงเราก็สอดแทรกการเรียนรู้ เกี่ยวกับคิดคณิตลงไปได้นะคะต่อไปกลุ่มอีกสักกลุ่มนะกลุ่ม ไหนดีกลุ่ม3แล้วกัน
คนไหนพูดคนนั้นจะได้ของรางวัล
คุณครูเริ่มบอกไม่อยากได้แล้ว
สามารถเอาไปปรับใช้ในเรื่องของทักษะนะคะในเรื่องของการสังเกต คือให้นักเรียนฝึก ในเรื่องของการสังเกตคือการดูนะคะแบบรูปที่คุณครูกำหนดให้ แล้วก็ ทำตามเป็นลำดับขั้นตอนนะคะเพราะว่าเวลาเราลงมือทำแล้วเนี่ยเราพับไปแล้ว เราอาจจะทำได้ไม่เหมือนในแบบก็ได้นะคะเพื่อฝึกให้เขาดูตามแบบแล้วก็ทำให้ถูกต้องเป็นลำดับขั้นนะคะ
โอเค อันนี้คือฝึกการสังเกตแล้วก็การเรียงลำดับนะคะ แล้วก็มีการเดาด้วย โอเค ว่าต่อไปจะเป็นยังไงบ้าง ต่อไปกลุ่ม 2ค่ะ มีคนสบตาค่ะ กลุ่ม2สบตาพวกกลุ่ม2 เลยค่ะ
เรามีคนสบตาแต่เอียงไมค์มาที่พี่นะคะ
ในการเราคุยกัน อะไรนะ
เอาไปปรับใช้ในห้องเรียนตัวเองถ้าเกิดว่าเอาแนวนี้ไปปรับใช้ในห้องเรียนอย่างไร
ปรับใช้ยังไง แนวเนี่ยแนวการพับกระดาษ
ถ้า
อ๋อ เด็กจะได้เรียนรู้และจะมีเกี่ยวกับ การฝึกสมาธิแล้วก็เด็กจะรู้วิธีขั้นตอนแต่ละขั้นตอนในการทำค่ะกิจกรรมแต่ละครั้ง
ทีนี้ครูจะเอาไปปรับ กับในห้องเรียนอย่างไรสมมติครูได้แนวนี้ไปเนี่ย อาจจะไปออกแบบ เรื่องอื่นๆอย่างไรแบบที่อยากจะทำ แนะนำ
อย่างระบายสี ระบายสี
คิดทันไหมออกแบบเหมือนเราอาจจะมีวิธีที่เราเคยสอนอยู่ในห้องเรียนอยู่แล้วเนี่ยเอาตรงนั้นมาปรับให้เขาคิดแนวแบบเชิงเรียงลำดับอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะที่สอนอยู่แล้ว มีไหมคะ จริงๆเราอาจจะสอนอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันมีอัลกอริทึมหรือว่ามีการแทรกอะไรอยู่ในนั้น
ค่ะรู้จักการแก้ปัญหาด้วยอะค่ะ แบบบางทีเนาะเด็กเขายังพับไม่เป็นเงี้ยแล้วก็พับไม่ถูกผิดเงี้ยค่ะก็รู้จักการแก้ปัญหา
ก็คือโดยสรุปเนาะกลุ่ม2คือเด็กก็จะมีสมาธิมากขึ้นแล้วก็จะแก้ปัญหาได้ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มสุดท้ายเลยค่ะกลุ่มหนึ่งนะคะ
ไม่รู้ตอบตรงคำถามหรือเปล่า
ย้ำคำถามคือปรับใช้ในชั้นเรียนของเรายังไงนะคะถ้าเรากลับไปแล้วเราคิดว่าเราจะนำไปปรับใช้ในชั้นเรียนยังไงเชิญกลุ่มหนึ่งเลยค่ะ
อาจจะต้อง ใช่
จริงๆแล้วนะคะ
ซึ่งเรารู้อยู่แล้วแหละว่า
ให้เด็กทดลองทำอย่างกรณีที่ จรวดนะคะ ที่อาจารย์เอาขึ้น
ค่ะ
PowerPoint น่ะคุณครูเพิ่งจะสอนสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
อ๋อใช่ครูว่าเห็นแล้ว
สอนเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่10นะคะ เครื่องบินที่พระองค์ ขับเครื่องบินนะคะ
อืม
เด็กทำไม่ได้ค่ะ ให้ทำตามแบบรูป ให้พับให้ดูติดชาร์ตเลยนะคะ เด็กก็ยังทำไม่ได้ แต่ครูแลคิดว่าถ้าฝึกบ่อยๆอ่ะเด็กน่าจะทำได้ค่ะ แต่เด็กชอบมากนะคะ เด็กมีสมาธิ เด็กมีความตั้งใจ เด็กคิดแก้ปัญหาว่าจะพับด้านไหนไปก่อน ด้านหน้าด้านหลัง ทำตามครูแล้ว เด็กก็พยายามทำนะคะ กระดาษเด็กยับหมดเลยนะคะ แต่ก็ไม่สามารถออกเป็นรูปจรวดได้ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ เพราะว่าเรามี pattern มีแบบฟอร์มไว้ให้แล้วนะคะ แต่ก็คือเน้นว่าจะต้องนำเรื่องเล่าที่แบบเกี่ยวข้องกับของเราคือในหลวงเนาะเกี่ยวกับทำฝนหลวงมาผูกกับกิจกรรมการเรียนเราก็ได้นะคะ
ค่ะ อันนี้ขอเพิ่มเติมก็คือประเด็นของกิจกรรมนี้จริงๆแล้วมันคือเรื่องของการที่เราต้องการให้เด็กทราบถึงลำดับถึงขั้นตอนนะคะ ซึ่งถามว่าเด็กเล็กอะค่ะเขา จะบอกเราได้เลยไหมว่า 1 2 3 4 5 มันเป็นยังไงเนี่ยเขาคงบอกเราได้อย่างไม่ชัดเจนหรอกค่ะ แต่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือกระบวนการที่เขาค่อยๆพับ ค่อยๆทดลองเหมือนที่ครูไรบอกอะค่ะ ครั้งแรกมันยังไม่เป็นจรวดหรอกค่ะ มันจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งไม่ค่อยใช่จรวดนะคะเขวี้ยงเจ็บเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่เขาจะได้ลองให้ฝึกเขาทำไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ สิ่งที่สำคัญที่คุณครูต้องฝากคุณครูว่า เนื่องจากว่ากิจกรรมของเราเราต้องการเรื่องของลำดับเรื่องของขั้นตอน เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะทุกครั้งที่คุณครูสอนหรือทุกครั้งที่คุณครูให้เด็กๆทำกิจกรรมอะค่ะ คุณครูอาจจะต้องย้ำถามเขาบ่อยๆ ให้เขาบอกเราว่าพับยังไงลูกขั้นที่1หนูทำยังไงคะ ขั้นที่2หนูทำยังไงคะ ขั้นที่3หนูทำยังไงคะสำหรับเด็กเล็กปฐมวัยจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าพอเป็นเด็กโตขึ้นมานะคะ เช่นช่วงมัธยมต้นเนี่ยเราใส่ความท้าทายลงไปได้ด้วยการที่คุณครูศรีนวลบอกได้เลย ให้เขาเลือกแบบพับเองแล้วบอกเราว่าขั้นตอนมันคืออะไร ตรงนี้ค่ะเป็นเรื่องที่เราจะใส่ความท้าทายลงไปกับขั้นตอนต่างๆ แล้วก็สิ่งที่ทำอยู่ต้องไม่ลืมย้ำสะท้อนว่าขั้นตอนที่เรากำลังทำเนี่ยทำยังไง ขั้นตอนที่1ทำยังไง ขั้นตอนที่2ทำยังไง ขั้นตอนที่3ทำยังไง ให้เขาบอกเราให้ได้ ว่าขั้นตอนนั้นเขาทำยังไง เขาได้ปลาวาฬมาได้ยังไง เขาได้จรวดมาได้ยังไง นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ แต่ว่าถามว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยจะสามารถพับได้ในครั้งแรกไหม หรือจะพับได้ในกี่ครั้ง อันนี้ค่ะขึ้นอยู่กับทักษะของเด็กแต่ละคน ซึ่งเราทุกคนเป็นครูประถมเราเป็นครูปฐมวัยเราจะรู้ว่าบางครั้งมันก็ไม่ได้ออกมาเป็นปลาวาฬนะคะ แต่ว่าเราก็จะบอกว่าไม่เป็นไรลูก เป็นปลากระดีครูก็ชอบนะ ครูก็ happy กับปลากระดีหนูดีลูกนะคะ จึงเมื่อกี้มาเจอกลุ่มนี้เลยประทับใจมากนะคะ กลัวครูไม่รู้ว่าเป็นปลาวาฬเขียนไว้ด้วย นะคะ ฉันคือปลาวาฬโอเค อันนี้ปลาวาฬแท้นะคะ แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่คุณครูจะเอาไปปรับใช้ ปุ๊กชอบการสะท้อนของคุณครูมากนะคะ คุณครูสะท้อนให้เราเห็นว่ากิจกรรมที่เราทำอะค่ะ กิจกรรมเดียวเลยเนาะ เด็กได้ทักษะเยอะมากเลยนะคะ คุณครูรู้เลย คุณครูทุกคนทราบเลยค่ะว่า1กิจกรรมเราบูรณาการได้หลายอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คุณครูคิดว่าตรงไหนที่คุณครูจะเพิ่มทักษะอะไรลงไปได้ คุณครูเพิ่มลงไปเลยนะคะ ในกิจกรรมของพวกเรา เพราะว่า ของเราเนี่ยวิทยาการการคำนวณเราเน้นอยู่ 4 แบบเนาะก็คือการแก้ปัญหาแบบรูปการเรียงลำดับและการใช้ตัวแทนแต่มันก็ไปบูรณาการกับศาสตร์อื่นค่ะครูเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณครูทำอยู่แล้วในห้องเรียนมันอาจจะเป็นวิทยาการการคำนวณก็ได้ถ้าคุณครูเอาไปบูรณาการกับ 4 แบบนั้น นะคะเพราะฉะนั้นแล้วคุณครูจะได้รูปแบบการสอนที่เยอะมากในอนาคตที่จะสามารถนำไป apply ได้นะคะก็กิจกรรมนี้อาจารย์อุ๋ยจะสรุปเพิ่มอะไรอีกไหมคะ
ที่อาจารย์พูดแค่นี้แล้วค่ะ
นะคะกลายเป็นแย่งงานคนอื่นไปแล้วนะคะโอเค ต่อเลยค่ะ
แล้วก็ถือว่าจบกิจกรรมสำหรับ การพับจรวดใช่ไหมคะ ทีนี้
ทีนี้เก็บบ้านก่อนไหมคะครู
จะ ยังไม่เบรกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะคุณครูจะให้เก็บบ้านก่อนไหมคะเพราะตอนนี้มาวางเสื้อแก้วเต็มโต๊ะเลยค่ะ
อ๋อก็ดีค่ะอ๋อ ช่วยเลของขายด้วยนะคะตอนนี้